สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Xiaomi Redmi K สามสิบ S มือถือชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า จอ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จะมีสเปคอะไรบ้างนั้น ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารไอทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ Xiaomi Redmi K สามสิบ S นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ และจอ Refresh Rate นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass ห้า ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หน้าจอเจาะรูสำหรับวางกล้องเซลฟี่นะคะ อัตราส่วนของจอ ยี่สิบต่อเก้า ชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า และ แรม แปด กิกะไบต์ รอมที่มีให้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ไม่มีช่องเสียบ Micro เอส ดี Card ค่ะ ในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะคะ มีกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัว โดยกล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล บวกเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านั้นความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลค่ะ และรุ่นนี้นะคะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่รองรับการชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะ รองรับ Wi-Fi หก และรองรับ Bluetooth ห้า และยังรองรับ ห้าจี ทั้ง เอส เอ และ เอ็น เอส เอ พร้อมพอร์ต ยู เอส บี Type C Xiaomi Redmi K สามสิบ S นะคะ มีสีให้เลือกทั้งหมด สอง สีค่ะ ได้แก่สีดำและสีเงิน ซึ่งในรุ่น แรม แปด กิกะไบต์ บวก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และรุ่น แรม แปด กิกะไบต์ บวก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และหากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารไอทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ